春节快乐 สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ เทศกาลตรุษจีนนี้ ChiChang ไม่พลาดที่จะมาแนะนำเมนูอร่อยๆที่ทำได้ง่ายๆกันเช่นเคยนะคะ และวันนี้เราก็มีเมนูปลาเปรี้ยวหวานพูนทรัพย์ ที่เราจะทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน Philips HD 9880 และเตาแม่เหล็กไฟฟ้า Philips HD 4911 ค่ะ ชาวจีนมีความเชื่อว่าต้องกินปลาในวันตรุษจีน เพราะการกินปลาในวันตรุษจีน ภาษาจีนเรียกว่าเนียนเหนียนโหยหวี ความหมายก็คือชีวิตมั่งคั่ง มีเงินทองสมบูรณ์ตลอดปีนั่นเองนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ปลาทับทิม น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส ซอสปรุงรส ซอสมะเขือเทศ แอปเปิลแดงหั่นชิ้น พริกหวานหั่นชิ้น ส้มซันคิส เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เห็ดหอม แป้งข้าวโพด พุทราเชื่อม ต้นหอมและน้ำเปล่าค่ะ เมื่อเราเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำปลาทับทิมที่หมักด้วยซีอิ๊วขาวและผงปรุงรส เข้าหม้อทอด Philips HD 9880 รุ่นนี้นะคะ ใส่ปลาได้ทั้งตัวเลยค่ะ ปรับอุณหภูมิหม้อทอดไปที่ 180 องศา ใช้เวลา 30 นาที ในระหว่างนั้นเราก็เปิดดูได้ค่ะ ในช่วงที่รอปลาสุกเรามาทำซอสเปรี้ยวหวานกันค่ะ เริ่มจากเปิดเตาแม่เหล็กไฟฟ้า Philips รุ่น HD 4911 นะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศ ซอสปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ซอสหอยนางรม คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ ตามด้วยส้มซันคิด เคี่ยวให้พอหอม ละลายแป้งข้าวโพดกับน้ำเปล่า แล้วก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใส่ส่วนผสมต่างๆนะคะ แอปเปิ้ล พุทราเชื่อม พริกหวานหั่นชิ้นนะคะ เห็ดหอมค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ค่ะเมื่อผัดให้เข้ากันก็พักไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้ปลาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำปลาออกจากหม้อทอดค่ะ นำซอสเปรี้ยวหวานที่เตรียมไว้ราดลงบนตัวปลา แล้วก็โรยด้วยต้นหอมที่เตรียมไว้ให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูปลาเปรี้ยวหวานพูนทรัพย์ สีสันน่าทานเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีมีประโยชน์จากปลาเน้นๆนะคะ แถมยังได้รสชาติเปรี้ยวหวานกลมกล่อมอีก คุณผู้ชมลองไปทำกันดูนะคะตรุษจีนนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีชีวิตมั่งคั่ง มีเงินทองมั่งมีสมบูรณ์ตลอดไปค่ะ